สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูเพลินนะคะ ในการเรียนรู้ บทเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูชื่อคุณครูพิชญธิดาระไหวพรหมราชนะคะ หรือว่าครูเพลินสอนประจำชั้นอยู่อนุบาลสองค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องครอบครัวแสนรักนะคะ หน่วยที่แปดนะคะ ครอบครัวแสนรักนะคะ เรื่องที่หนึ่งพ่อแม่ของฉันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาฝึกขยับกายขยายสมองกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้รับความรู้นะคะ เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะ เราต้องฝึกสมาธิกันก่อนนะคะ เด็กๆเคยร้องเพลงนกเขาไหมคะ เด็กๆทำตามคุณครูก่อนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำท่าก่อนนะคะ นกเขานะคะ ให้เด็กๆกางกางแขนออกนะคะ เป็นปีกนกเขานะคะ แล้วก็บินสวยๆเลยนะคะ นกเขาบินข้ามเขา แบบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะ นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเรา เฝ้าแต่แลมอง ไม่ใช่ของเรา เฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู จำได้ไหมคะเด็กๆ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ อ่ะ นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู อ่า คราวนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาใส่จังหวะไปพร้อมๆกัน เด็กๆช่วยคุณครูร้องด้วยนะคะ แล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมกับครูเพลินเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ขอเสียงตอบรับหน่อยค่ะ อ่า พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วงั้นเราไปกันเลยค่ะ นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมคะ สนุกไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเคยร้องเพลงนี้แล้วเคยทำท่าทางประกอบใช่ไหมคะคราวนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแสนรักกันนะคะในชื่อเรื่องว่าพ่อแม่ของฉันนะคะ เด็กๆมาดูคำว่าครอบครัวกันก่อนนะคะคำว่าครอบครัว หมายถึงอะไรคะ ครอบครัวก็คือบุคคลตั้งสองคนไปนะคะที่เกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดเกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดยังไงนะคะจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรืออ่ะอาจจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะแล้วคุณคุณปู่คุณย่าแต่งงานกันแล้วคลอดลูกออกมานะคะเกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดก็เป็นอ่า เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นลูกนะคะ บุคคลตั้งแต่สองคนนะคะที่เกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดนะคะคือผูกพันกันในครอบครัวนั่นเองนะคะแล้วคราวนี้นะคะ คำว่าครอบครัวภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ อ้าว family family เด็กๆหยิบกระดาษและดินสอขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเขียนไปพร้อมกับคุณครูนะคะตัวแรกตัว F ค่ะ F ตัวที่สองนะคะตัว A ค่ะ A ตัวที่สามตัว M M ตัวที่สี่ตัว I I ตัวต่อไปนะคะตัว L L ตัวสุดท้ายตัว Y Y อ่านออกเสียงว่า family family F A M I L Y family แปลว่าครอบครัวนะคะ คำว่าครอบครัวคุณครูจะแบ่งให้เด็กๆได้เรียนรู้สาม อ่าสาม สามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ครอบครัวขนาดใหญ่ก็มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาและลูกๆหลานๆอยู่รวมกันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ นะคะครอบครัวที่สองขนาดที่สองก็คือขนาดกลาง ขนาดกลางก็อาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกๆนะคะหรืออาจจะมีหลานด้วยนะคะแล้วครอบครัวขนาดเล็กสุดท้ายครอบครัวที่สามก็คือขนาดเล็ก ก็คือมีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกลูกสาวลูกชายนะคะคุณครูยกตัวอย่างครอบครัวสามขนาดนะคะขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวของเราแต่ละคนกันนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ มีใครบ้างเอ่ยมาดูสิ ใครคะ คุณ อะไรใครเอ่ยเนี่ย มีไม้เท้าด้วยผมสีขาวมีหนวดสีขาวด้วยใครคะ อ่าคุณปู่คุณปู่ของเรานั่นเองต่อไปค่ะมีคุณปู่ก็ต้องมีคุณ คุณย่าค่ะคุณปู่กับคุณย่าใช่ไหมคะมีคุณปู่คุณย่าแล้วต้องมีใครอีก มีคุณตาใช่ไหมคะมีคุณตาแล้วก็ต้องมีคุณ คุณยายนะคะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วคุณปู่กับคุณย่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของใครคะ อ่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อของเรานั่นเองใช่ไหมคะส่วนคุณตากับคุณยายเป็นคุณพ่อคุณแม่ของใครคะ ของคุณแม่ใช่ไหมคะเมื่อคุณพ่อกับคุณแม่ของเราแต่งงานกันนะคะมีใครคะคราวนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ของใคร ของเด็กๆใช่ไหมคะมีลูกสาวและลูกชายใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วนะคะถูกต้องนะคะคราวนี้เรามารู้จากบทบาทหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อมีหน้าที่ทำงาน ทำงานหนักหาเงินเพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ มีหน้าที่ทำอะไรคะ ทำงานบ้านดูแลรักษาความสะอาดบ้านแล้วก็ดูแลลูกๆคราวนี้เด็กๆสามารถช่วยเหลือผู้ปกครองช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรคะ ก็คือเราตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีไม่เกเรเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่แค่นี้เราก็ทำบทบาทหน้าที่ของเราได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะแล้วคราวนี้นะคะเด็กๆอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่โดยการ ช่วยกวาดบ้านช่วยถูบ้านช่วยรดน้ำต้นไม้ช่วยตากเสื้อผ้าได้นะคะถือว่าเราก็แบ่งเบาภาระ คุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยนะคะ คราวนี้เด็กๆมาเรียนรู้สระกันบ้างดีกว่านะคะ เราไปดูสระตัวแรกกันเลยค่ะ สระอะไรเอ่ยติ๊งติ๊ง สระ สระอะนะคะเด็กๆออกเสียงค่ะสระ อะ สระอะอ่าตัวต่อไปเลยค่ะ สระ อา ออกเสียงว่าสระ อาค่ะตัวต่อไปค่ะ สระ อี เขียนไว้ข้างไหนตรงเขียนไว้ตรงไหนคะเด็กๆเขียนไว้ข้างบนข้างบนพยัญชนะนะคะเรียกว่าสระอีค่ะตัวต่อไปค่ะ สระ อีสระ อีเราก็เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะเช่นกันนะคะตัวต่อไปค่ะ สระ สระอึเด็กๆออกเสียงค่ะสระอึ สระอึค่ะตัวต่อไปค่ะ สระ อือสระอือออกเสียงว่าสระอือนะคะตัวต่อไปค่ะ สระอะไรคะ สระอุ ออกเสียงว่าสระอุเราเขียนไว้ด้านล่างพยัญชนะนะคะตัวต่อไปค่ะ สระอะไรคะ สระอูสระอูเราก็เขียนไว้ด้านล่างพยัญชนะเช่นกันนะคะคราวนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะมาประสมพยัญชนะกับสระในภาษาไทยกันนะคะ เรามาดูพยัญชนะตัวนั้นเป็นพยัญชนะตัวอะไรนะ พยัญชนะอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยทอทหารทอทหารอดทนใช่ไหมคะ อ่าทอทหารออกเสียงว่า ทอ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทอทหารออกเสียงว่าทอ ต่อไปนะคะเราจะมาผสม พยัญชนะกับสระกันนะคะตัวแรกนะคะทอทหาร บวกกับสระ สระอะนะคะออกเสียงว่ายังไงคะ ทออะทะอ่ะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ทออะ ทะ ทออะ ทะ ตัวต่อไปค่ะ ทอทหาร บวกกับสระ อา ออกเสียงว่าทออา ทา ทออา ทา ทออา ทาตัวต่อไปค่ะ ทอทหาร บวกกับสระ อีออกเสียงว่าทออีทิ ทออี ทิ ทออี ทิ ต่อไปนะคะ ทอทหาร บวกกับสระ อีออกเสียงว่าทออีที ทออีที ทออีทีค่ะตัวต่อไปนะคะ ทอทหารบวกกับสระอะไรคะ สระอึ สระอึนะคะออกเสียงว่าทออึทึ ทออึทึ ทออึทึ อ่าต่อไปนะคะ ทอทหารนะคะ บวกกับสระอือสระอือเขียนรูปที่ถูกต้องแบบนี้นะคะต้องมีออ่างด้วยนะคะออกเสียงว่าทออือทือเด็กๆสะกดตามคุณครูด้วยนะคะ ทออือทือ ทออือทือค่ะ ตัวต่อไป ทอทหาร บวกกับสระ สระอะไรคะสระอูออกเสียงว่าทออุทุ ทออุทุ ทออุทุ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทอทหาร บวกกับสระอะไรนะ สระ อู ออกเสียงว่ายังไงคะทออู ทู ทออูทู ทออู ทูค่ะเด็กๆอ่า สะกดได้ไหมคะเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะแล้วก็หมั่นฝึกฝนทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้จดจำนะคะแล้วก็สามารถอ่านได้นะคะ อ่ะคราวนี้คุณครูมีใบงานนะคะมาฝากเด็กๆนะคะ หน้าแรกนะคะเป็นหนังสือบันทึกล่องลอยเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งนะคะให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับคุณพ่อของเด็กๆในแต่ละคนนะคะว่ามีอาชีพแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะจากนั้นให้เด็กๆดู ภาพอาชีพทหารนะคะที่ประสมกับสระต่างๆและขีดกากบาททับคำ ที่สัมพันธ์กับช่องแรกนะคะคุณครูได้พาเด็กๆสะกดและออกเสียงไปแล้วนะคะเด็กๆฝึกทำเองนะคะ อ่าใบงานที่สองค่ะ อยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งหน้าหกสิบห้านะคะให้เด็กๆช่วยนำทางให้คุณพ่อเดินทางไปรับน้องฟ้าที่โรงเรียนโดยขีดกากบาททับอักษรตัว D D เดนะคะที่ซ่อนอยู่ในภาพนะคะแล้วเขียนอักษรตัว D นะคะตามรอยเส้นประนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมได้ดูบ้างนะคะหรือเด็กๆจะอัดคลิปการอ่านนะคะที่คุณครูพาสะกดเมื่อกี้ส่งให้คุณครูดูบ้างก็ได้นะคะคุณครูจะได้รู้ว่าอ๋อเด็กๆทำได้นะคะคุณครูจะได้ดีใจชื่นใจเด็กๆของคุณครูทำได้อ่านได้สะกดได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปพบกันในช่วงบ่ายนะคะ ไปดูซิว่าคุณครูเพลินจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำในช่วงบ่ายกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ